สวัสดีครับ จากช่อง TOY สงขลา Amulet Channel นะครับผมวันนี้ก็ได้นำ พระสายภาคใต้นะครับ ผมมาให้ ได้ศึกษากันนะครับ วันนี้ก็เป็นพระที่เป็นพระท้องถิ่นนะครับ แต่ว่า คน ท้องถิ่นเนี่ยนับถือกันมากนะครับ เป็นพระรุ่นเก่านะครับ เป็นพระเนื้อว่าน ก็ พระรุ่นนี้นะครับก็ เป็นพระลอยองค์รุ่นแรกนะครับ เนื้อว่านของ หลวงพ่อสงค์นะครับ หลวงพ่อสงค์ วัดคงคาวดีนะครับ หรือว่าวัดปากบางนะครับ จังหวัดสงขลานะครับผม ซึ่ง เนื้อว่านลอยองค์รุ่นแรกเนี่ย ก็สร้างปี 2504 นะครับ จนถึง 2506 นะครับ ผมก็ ค่อนข้างจะเก่านะครับ ผมเป็นพระลึกนะครับ ผม ตั้งแต่ปี 2500 เลยนะครับ ก็พอๆกับหลวงปู่ทวดนะครับ ทั้งสายใต้แต่ว่าเป็นพระสงขลาที่ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ว่าไม่ได้ เข้าตลาดมากนะครับ ในตลาดพระก็ จะไม่ค่อยมีคนรู้จักกันมากนะครับ แต่ว่าคนท้องถิ่นนับถือกันมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ เริ่มมีคนรู้จักกันแล้วนะครับ ซึ่ง หลวงพ่อสงค์เนี่ยก็รู้ดีกันนะครับ ว่าพุทธคุณเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาอุดแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ซึ่งคนท้องถิ่นเนี่ย จะเชื่อกันว่าถ้า มีของหาย หรือว่าต้องการที่จะบนบานศาลกล่าวนะครับ ก็สามารถบนบานศาลกล่าวแล้วก็จะได้ของคืนกันนะครับ ว่าไม่ อย่างเช่นของหายแล้วบนบานหลวงพ่อสงฆ์ว่าต้องการอยากได้ของคืนจะ บนเป็น ว่าจะไปถวายอะไรคือ ถวายอะไรให้กับหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ก็จะได้ของคืนกันนะครับ ผมก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับของ บุคคลหรือว่าคนท้องถิ่นของ แถววัดคงคาวดีหรือว่าที่จังหวัดสงขลากันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู พระโดยรวมรอบๆกันเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ ผม น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ จุดสังเกตนะครับ ก็ ด้านหน้าก็จะเป็นเนื้อที่แห้งแล้วก็เบานะครับ แล้วก็ความคมชัดก็ ไม่ค่อยจะคมชัดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากทำจากเนื้อว่านนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เนื้อว่านก็จะ ค่อนข้างที่จะเบานะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าขององค์พระ ก็ยังไงก็ถ้า เราไปเจอก็ จำไว้เพื่อศึกษาแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นได้ว่าเหมือนกับว่าเป็นเบ้าประกบนะครับเป็นเบ้าประกบเนาะ ลักษณะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ น่าจะเป็นเบ้าประกบเพราะว่ามีขอบข้างๆนะครับ มีขอบข้างๆขององค์พระนะครับ ดูได้จากขอบด้านบนนะครับ ด้านบนทางศีรษะ มันเป็นขอบด้านล่างนะครับ ด้านล่าง จนถึงด้านล่างเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลัง ลักษณะก็เหมือนกับ ถ้าเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับหลวงปู่ทวดรุ่นลอยน้ำเนาะ ด้านหลัง แต่ว่าหลวงปู่ทวดรุ่นลอยน้ำก็จะเป็นอาจจะเป็นเนื้อว่านที่ แกร่งกว่านี้นิดนึงนะครับผมที่ผมเข้าใจนะครับผมที่เคยศึกษามานะครับด้านหลัง แล้วมีการแต่งนะถ้าเกิดว่าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้ไม่มี ที่ผมดูนะครับไม่เห็นมีการแต่ง หรือว่าการตะไบอะไรนะครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ยังชัด เห็นชัดเจนนะครับว่าเหมือนกับเป็นเบ้าประกบนะครับ กบเข้า นะครับ โอเคครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือด้านฐานนะครับจะเป็น คล้ายๆยันหรือเปล่าไม่ทราบครับถ้าเกิดผู้ใดทราบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับด้านล่างก็เป็น ยัน วงรอบนะครับเป็นรอบๆจุดสังเกตเป็นพระแท้นะครับผม สีก็จะออกขาวๆนะครับเป็นเนื้อว่านขาวๆ บางองค์ก็เป็นออกดำๆนะครับ โอเคครับผมก็โดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับพอดี องค์นี้ได้เพิ่งได้มาใหม่เนาะได้มาใหม่ ก็ ข้อมูลผมก็ไม่ค่อย ได้ รู้มากเท่าไหร่นะครับ ยังไง สายตรงหรือผู้ที่มีความรู้ ก็ยังไง ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ยังไง ท่านใดเห็นต่างนะครับผมหรือว่ามีความคิดที่ ต่างนอกเหนือจากนี้อยากให้ความรู้เพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้นะครับผมยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TOY AMULET Channel ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ